สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ รถหุ่นยนต์แปลงร่างนะ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ใช้ชื่อว่านินจาโก ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมาจากซีรีส์นินจาโกหรือเปล่านะเพราะว่า มาเป็นแบบรถนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้วิ่งด้านหน้าได้หมุน360องศาได้ เดี๋ยวผมขอไปตัดแบ่งแยกออกมาก่อนนะครับว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกัน เอาละงั้นคราวนี้ผมก็ตัดแบ่งแยกออกมาแล้วนะครับลืมบอกไปเมื่อกี้นะชุดนี้มีอยู่แค่2แบบ2แบบ6สีเท่านั้นเองครับ แบบแรกนี้ก็จะเป็นแบบข้างบนนะนี่ไงครับข้างบนเหมือนกันเดะเลย อ่ะเดี๋ยวเอาสีที่ชอบละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ ตัดก็จริงนะแต่ว่าแกะตรงไหนเนี่ยโอ้นี่ไงนี่ไง ยังไงครับ มันเป็นรูป รูปนินจาโกด้วย พับร่างยังไงนะเนี่ย โอ้ต้องเอาตรงด้านข้างชิดเข้าไปประกบนะครับจะเป็นรถนะแต่ถ้าแยกออกมาก็จะแยกเป็นหุ่นได้ แยกออกมาเหมือนเมื่อกี้เดะเลยเดี๋ยว ต้องแยกออกมาตะกุกตะกักนิดนึง ดึงขึ้นมาหรือเปล่าโอ้ดึงขึ้นมานี่ไงครับดึงขึ้นมานะ โอ้มีลานมาให้ด้วย แสดงว่าวิ่งได้ วิ่งได้ ก็ วิ่งได้เหมือนสรรพคุณโฆษณาตรงหลังปกเลย แต่เห็นบอกว่าหมุน360องศาได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันหมุนได้ยังไงนะ วิ่งแค่ด้านหน้ากับด้านหลังเองอะ ไม่รู้ว่าหมุน360องศาได้ยังไงนะเนี่ย เวลาบิดพับกลับเป็นรถก็เหมือนกันนะครับกดลงมานะแล้วก็เอาตรงนี้หุบเข้าไปครับยังไงจะได้แล้ว วิ่ง ไม่ได้ อ่ะมาดูอีกแบบนึง เอาสีนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับเป็นแบบหัวกลมๆนะอ่ะฉีกตรงไหนเนี่ยอ่ะฉีกตรงก้นนี่แหละอ่ะ มันมีร่องตรงก้นให้ฉีก ดูสิเหมือนกันไหม ครับเหมือนทำแบบเดียวกันนะถ้าอยากจะพับเป็นรถก็ประกบเข้าไปครับนี่ไงครับจะได้เป็นรถแล้วง่ายๆนะ วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้นะคือแบบถ้าแปลงร่างเป็นรถแล้วมันจะวิ่งไม่ได้นะครับ ก็ทำได้แค่ดริฟอย่างเดียวนะ ทำได้แค่ดริฟอย่างเดียว แล้วเวลาแปลงร่างเป็นหุ่นก็กางออกมานะครับกางประตูรถเราออกมานะแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมาครับยังไง ยกตัวนี้ขึ้นมาดันขึ้นมาได้เฉยๆเลยก็จะได้เป็นหุ่นแล้ว เดี๋ยว ครับ วิ่งได้ทั้งหน้าวิ่งได้ทั้งหลังนะแต่ว่าผมทำให้มันหมุน วงกลม360องศาแล้วไม่ได้อะ เสียดายเหมือนกัน อ่ะ ลองตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็ตัวเดิมอ่ะฉีกจากข้างใต้จะง่ายกว่า ครับยังไง เป็นตัวแบบสีแดงนะตัวนี้ ยกขึ้นมาก็จะได้เป็นหุ่นแล้วง่ายๆนะ ไงครับ กดลงมาก็จะเป็นรถยังไงครับ กดลงมาก็จะเป็นรถพับเข้ามาก็จะเป็นรถแล้ว กางประตูรถออกแล้วก็ยกตัวขึ้นมา ไงครับจะได้เป็นหุ่นแล้วง่ายๆเอง บอกให้น้องๆนะเด็กๆไปเล่นกันได้ มีลานวิ่งให้ด้านหน้าวิ่งให้ด้านหลัง อ่ะเอาอีกตัวหนึ่ง มี2แบบ6สีนะครับให้ได้เลือกกันนะ ยกขึ้นมาก็จะได้เป็นหุ่นแล้วง่ายๆเอง พับลงมาประกบปิดประตูรถก็จะได้เป็นรถแล้ว แต่ว่าแปลงร่างเป็นรถแล้วมันวิ่งไม่ได้อะ ต้องแปลงร่างเป็นหุ่นอย่างเดียวนะมันถึงจะวิ่งได้ ครับนี่ไงดึงขึ้นมาได้เสร็จแล้วง่ายๆเอง เดี๋ยว เวลาดันแล้วตัวหุ่นมันน่าจะลงมาด้วยนะ ครับ2แบบ4สีให้ได้เลือกกันนะครับ หาซื้อได้ตามมา ร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะที่เห็นเป็นรูปปกนินจาโกแล้วก็ใช่เลย คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ